กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับรายการจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์สำหรับตอนนี้เนี่ยแด่คุณแม่มือใหม่ทั้งหลายที่ต้องเลี้ยงลูกน้อยอยู่ที่บ้านแล้วก็อยากจะหางานเสริมทำเพราะว่าต้องการแก้เบื่อและอยากช่วยเหลือครอบครัวสุดน่ารักเพราะว่ามิจฉาชีพแสบเนี่ยได้ยกระดับออกอุบายอันตรายที่ทำให้แม่ๆทั้งหลายเนี่ยต้องสูญเงินได้เราไปติดตามกลลวงของวายร้ายกันเลยค่ะโดยอุบายของอาชญากรรมประเภทนี้ค่ะทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็เคยออกมาแจ้งเตือนประชาชนกันมาแล้วนะคะเพื่อให้แม่บ้านที่เลี้ยงลูกแล้วก็อยากจะหางานเสริมที่เงินคล่องสะดวกได้เยอะต้องระมัดระวังกันไว้เลยค่ะเพราะคนร้ายเนี่ยก็จะเปิดเพจ Facebook ปลอมแล้วส่งคำเชิญหรือว่าพอเราเลื่อนฟีดไปก็จะเห็นเพจอันตรายนี้ที่ขึ้นข้อความชวนน่าสนใจว่าทำงานที่บ้านได้ง่ายๆแถมรายได้ดีแม่ๆทั้งหลายค่ะพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็ลองคิดไปดูนะคะว่ามีงานอะไรให้ทำบ้างซึ่งอาชญากรรมค่ะก็จะแจ้งงานที่ทำดังนี้อย่างแรกเลยนะคะก็คือรับจ้างเขียนใบปลิวและเขียนรายงานโดยลักษณะงานค่ะก็จะมีการกำหนดให้เขียนห้าสิบแผ่นขึ้นไปถึงจะได้เงินดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นงานที่หนักแต่สำหรับคนที่เลี้ยงลูกแม่บ้านบางคนค่ะส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไม่มีอะไรทำดูซีรีส์ก็เบื่อหวังจะช่วยครอบครัวและมีเวลาว่างพวกเธอเนี่ยจะสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยละค่ะตรงตามเป้าหมายของมิจฉาชีพเป๊ะมากันที่อีกประเภทหนึ่งที่เลื่องลือในวิธีการหลอกอย่างยิ่งค่ะก็คือการแยกกระดุมลูกปัดโดยให้แยกสีไว้กลุ่มเดียวกันใส่ถุงเดียวกันได้ค่าแรงง่ายๆคือประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทถึงแม้ว่าจะดูเป็นงานที่เหนื่อยละเอียดแล้วก็วุ่นวายแต่เชื่อเถอะค่ะว่าคนที่ว่างเห็นแบบนี้ก็จะสนใจทำทันทีซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยก็จะยิ้มกริ่มเลยค่ะเพราะว่ามักจะมีคนแจ้งว่าสนใจในเพจ Facebook ปลอมอยู่เป็นประจำแล้วคนร้ายเนี่ยก็จะตอบกลับไปว่าเดี๋ยวทักแชทไปส่วนตัวนะคะและนั่นก็เป็นก้าวแรกของการลวงหลอกนี่เองล่ะค่ะอีกงานหนึ่งที่ดึงดูดให้แม่บ้านเนี่ยโดนหลอกกันเยอะมากคืออะไรรู้ไหมคะนั่นก็คือการพับกระดาษค่ะไม่ว่าจะเป็นการพับนกหรือว่าพับดาวสาวๆสายแฮนด์เมดทั้งหลายเนี่ยชอบกันนักละค่ะโดยงานนี้เนี่ยไม่จำกัดอายุมีการสอนขั้นตอนวิธีการทำงานก่อนลงมือทำตามที่เพจบอกไว้แต่จริงๆนั้นไม่มีค่ะมันเป็นแค่วิธีการหลอกเฉยๆงานอีกประเภทหนึ่งที่ดึงคนมาให้เสียน้ำตาเนี่ยก็คือการปัก cross stitch ปักเฟรมค่ะตรงนี้เนี่ยต้องระวังไว้เลยนะคะเพราะถ้าหากว่าใครหลงกลก็จะถูกหลอกทันทีเนื่องจากว่าอาชญากรเนี่ยจะย้ำว่าคนรับงานเนี่ยต้องจ่ายค่าอุปกรณ์เป็นค่ามัดจำตามขนาดและลวดลายโดยจะได้เงินคืนเมื่องานเสร็จตรวจแล้วผ่านหรือว่าบางทีนะคะก็จะมีค่าประกันงานหนึ่งมัดจำโดยย้ำว่าอุปกรณ์เนี่ยฟรีสมัครครั้งเดียวทำได้ตลอดไม่มีกำหนดส่งงานฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆใช่ไหมคะเพราะคนร้ายเนี่ยไม่สนงานอะไรทั้งสิ้นละค่ะสนแค่โอนเงินมาปั๊บก็บล็อกการติดต่อทันทีเป็นอันว่าโดนหลอกซะแล้ววิธีการหลอกนั้นนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะให้วางเงินมัดจำก่อนหรือว่าเสียค่าสมัครต่างๆนานาแต่ให้ทุกคนรู้เอาไว้เลยนะคะว่าการหลอกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยโอนเงินไปแม้จะเป็นค่าเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากอะไร แต่คิดดูนะคะว่ามิจฉาชีพเนี่ยหลอกไปได้วันหนึ่งเป็นร้อย มันคุ้มไหมล่ะคะ กับการทำงานของพวกนี้อันตรายเลยทีเดียวค่ะ มีเหยื่อมหาศาลและบางคนเนี่ยก็เห็นว่าเสียไม่เยอะก็ไม่คิดไปแจ้งความ โจรก็จะกวาดทรัพย์ไปได้อย่างสบายๆวิธีการป้องกันนะคะก็คือต้องดูเพจให้ละเอียดค่ะ ถ้าหากว่าเป็นเพจปลอมเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนชื่อเสมอ แถมชื่อเก่านั้นนะคะก็จะไม่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำเลยในปัจจุบัน และที่สำคัญนะคะต้องดูข้อเสนอจำไว้เลยนะคะว่าใดๆในโลกนี้เนี่ยไม่มีงานที่ทำแล้วได้เงินสบายๆหรือว่ารายได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ คนที่ทำงานอย่างพวกเราเนี่ยก็รู้ดีนะคะว่ากว่าจะได้เงินมาสักบาทเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น ดังนั้นใครมาบอกว่าหาเงินไม่ยากรวยเละทางเพจออนไลน์สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะว่าโจรแน่นอนอย่าหลงกลเป็นอันขาดค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากดูความน่าเชื่อถือของเพจให้ดีแล้วนะคะ ก็ต้องดูว่าทำงานที่ไหนโทรไปถามหรือวิดีโอคอลไปคุยได้ก็จะเยี่ยมยอดมากเลยละค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีการร้องขอให้โอนเงินบางส่วนมาก่อนเนี่ยแม้จะไม่มากแต่ฟันธงได้อย่างฉับไวว่าเป็นเพจโจรแน่นอน บล็อกได้บล็อกแจ้งตำรวจได้ให้รีบทำเพื่อจะได้ไม่มีเหยื่อคนอื่นมาหลงกลต่อด้วยค่ะและนี่คือเคล็ดลับสำคัญแก่แม่บ้านมือใหม่ที่นั่งเลี้ยงเด็กอยู่บ้านไถฟีด Facebook ยุคนี้เนี่ยถ้าหากว่าเจอเพจหน้าตาแปลกๆที่มีการจ่ายเงินสนับสนุน ฟันธงไว้ก่อนเลยนะคะว่าเป็นเพจปลอม อย่าหลงกลเป็นอันขาด มุ่งมั่นเลี้ยงลูกตามความสามารถเราไปเถอะค่ะ ดีกว่ามานั่งเสียน้ำตาเพราะความแสบของมิจฉาชีพ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ตอนหน้ากันค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ